เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟัง และพิจารณาดูพระสูตร
เรื่องเกี่ยวกับอานิสงส์ของการฟังคำตถาคต ภัยที่แม่ลูกก็ช่วยกันไม่ได้ พระศาสดาทรงตรัสไว้กับภิกษุ ว่า ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ อมาตาปุตติกะภยะ ว่ามีอยู่สามอย่าง สามอย่างคือ มีสมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ตั้งขึ้น ไหม้หมู่บ้าน ไหม้นิคม ไหม้นคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับย่อมเรียกภัยนี้ว่า เป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือ มีสมัยที่มหาเมฆตั้งขึ้น เกิดน้ำท่วมใหญ่พัดพาไปทั้งหมู่บ้าน ทั้งนิคม ทั้งนคร ในสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สอง ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก คือมีสมัยที่มีภัยคือ การกำเริบกบฏมาจากป่า ประชาชนขึ้นยานมีล้อหนีกระจัดกระจายไป เมื่อภัยอย่างนี้เกิดขึ้นสมัยนั้น มารดาไม่ได้บุตรเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ บุตรก็ไม่ได้มารดาเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมเรียกภัยนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัยอย่างที่สาม ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ย่อมกล่าวภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ว่ามีอยู่สามอย่างเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันได้แท้ๆสามอย่างนี้ว่าเป็นอมาตาปุตติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้ไปเสีย ภิกษุทั้งหลาย ภัยสามอย่างที่มารดาและบุตรช่วยกันได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า สามอย่างคือ สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่ง สมัยที่น้ำท่วมใหญ่เป็นอย่างที่สอง สมัยที่หนีโจรกบฏเป็นอย่างที่สาม เหล่านี้ บางคราวมารดาและบุตรก็ช่วยกันและกันได้ แต่ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับมากล่าวว่าเป็นภัยที่มารดา และบุตรก็ช่วยกันไม่ได้ไปเสียทั้งหมด ภิกษุทั้งหลาย ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริง สามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างคือ ภัยเกิดจากความแก่ ชราพยัง ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ พยาธิพยัง ภัยเกิดจากความตาย มรณะพยัง ภิกษุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนากับบุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตร ก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล เป็นไปที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้สามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย หนทางมีอยู่ ปฏิปทามีอยู่ ย่อมเป็นไปเพื่อเลิก ละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย อย่างละสาม อย่างละสามเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย หนทางหรือปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือ อริยอัฏฐังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ได้แก่สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้แหละหนทาง นี้แหละปฏิปทา เป็นไปเพื่อเลิก ละ ก้าวล่วงเสียซึ่งภัยทั้งที่เป็นสมาตาปุตติกภัย และอมาตาปุตติกภัย อย่างละสาม อย่างละสามเหล่านั้น เอวัง โยม พระศาสดาตรัสว่าผู้ที่ไม่ได้ฟังคำสอนของพระองค์ เห็นภัยสามอย่าง ที่บางคราวแม่ลูกช่วยกันได้ เป็นภัยที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้เสีย สามอย่างคือ 1 สมัยที่ไฟไหม้ใหญ่ 2 สมัยที่น้ำท่วมใหญ่ 3 สมัยที่หนีโจรกบฏ พระองค์ทรงตรัสว่าบางครั้งแม่ลูกช่วยกันได้ ส่วนภัยที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้จริงๆ พระองค์ตรัสว่ามีสามอย่าง คือ 1. ภัยคือความแก่ 2. ภัยคือความเจ็บ 3. ภัยคือความตาย โยม พระองค์มีข้อปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากภัยที่บางคราวแม่ลูกช่วยกันได้สามอย่าง และภัยที่แม่ลูกช่วยกันไม่ได้อย่างแท้จริงสามอย่าง รวมหกอย่างได้ทั้งหมด ทั้งหกอย่าง ข้อปฏิบัตินั้นคืออริยมรรคมีองค์8ข้อปฏิบัติอันประเสริฐ8ข้อ ศึกษาได้จากพระสูตรอริยมรรคมีองค์8และพระองค์มีวิธีปฏิบัติ8ข้อนี้แบบทางลัด ศึกษาได้จากพระสูตรเจริญอริยมรรคมีองค์8ด้วยวิธีลัด และมรรคมีองค์8นี้ สรุปเหลือ3คือปัญญา ศีล สมาธิ สรุปเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา สรุปเหลือ1คืออานาปานสติ การเอาจิตอยู่กับลมหายใจ ที่หายใจเข้าและหายใจออก เจริญธรรม